สวัสดีครับน้องๆ ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆ ฝึกท่องอัตราส่วนตรีโกณมิติในค่ามุม 30 องศา 37 องศา 45 องศา 53 องศา แล้วก็ 60 องศานะครับส่วนถ้าพี่กำหนดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา 1 รูปนะครับ มีความยาวด้านประกอบมุมฉากนะครับ ยาวนะครับเท่ากับฝั่งหนึ่งเท่ากับ1นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเท่ากับนะครับ อีกข้างหนึ่งเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นในส่วนของพีทาโกรัสเราก็จะรู้ทันทีว่านะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากที่เหลือจะมีค่าเท่ากับรูท2นะครับ ถ้าพี่หานะครับในส่วนของมุมพี่กำหนดให้ก็คือมุมนี้เท่ากับ 45 องศานะครับ มุมที่เหลือก็คือ 45 องศานะครับ ถ้าพี่หายึดมุมนี้เป็นหลักก่อนนะครับ หาค่าไซน์นะครับไซน์45 องศานะครับไซน์ก็เท่ากับด้านตรงข้ามมุมนะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ 1 ส่วนรูท2นะครับ เพราะด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับรูท2นะครับ ถ้าพี่หาค่า cos นะครับ cos 45 องศา ก็เท่ากับด้านประชิดมุมนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็ได้เท่ากับ 1 ส่วนรูท2เหมือนกันนะครับ ถ้าพี่หาค่า tan 45 องศานะครับ tan 45 องศาก็เท่ากับด้านตรงข้ามมุมนะครับ ส่วนด้วยด้านประชิดมุมก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 1 ก็มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น tan 45 องศามีค่าเท่ากับ1คราวนี้น้องๆก็จำได้แล้วนะครับว่าส่วนกลับของไซน์ก็คือโคเซกถูกไหมครับ พี่ก็สามารถเขียนค่าออกมาได้อีกนะครับ ในกรณีที่พี่ต้องการหาในส่วนของโคเซกบ้างนะครับโคเซก45 องศานะครับ ก็เท่ากับส่วนกลับของไซน์ก็มีค่าเท่ากับรูท2นะครับ ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นะครับ sec 45 องศา ก็เท่ากับรูท2นะครับ ส่วนกลับของ tan ก็คือ cot นะครับ cot 45 องศา ก็เท่ากับ 1 นะครับทีนี้เราจะสังเกตเห็นก็คือว่าค่าไซน์45 องศากับ cos 45 องศา มีค่าเท่ากับ1ส่วน2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโคเซก45 องศากับเซก45 องศาก็มีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือเท่ากับรูท2ในส่วนของค่า tan นะครับ ไม่ว่าจะเป็น tan 45 องศาหรือ cos 45 องศาก็มีค่าเท่ากับ1ครับจากรูปสามเหลี่ยมต่อไปนะครับ ถ้าพี่กำหนดให้มุมรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ มุมตรงนี้เท่ากับ 60 องศานะครับ มุมที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับ 30 องศานะครับ เพราะตรงนี้คือมุมฉากนะครับ 90 องศา มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะมีค่ารวมกันได้เท่ากับ 180 องศาถ้าตรงนี้เท่ากับ 60 องศานะครับ มุมที่เหลือตรงนี้จะเท่ากับ 30 องศา เสร็จแล้วถ้าพี่กำหนดให้นะครับ ด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นะครับ ยาวเท่ากับ 1 ด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ ยาวเท่ากับรูท3นะครับ เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากจะมีค่าเท่ากับ2นะครับ2มาได้ยังไงนะครับพี่ขออนุญาตทบทวนถ้าพี่กำหนดตัวนี้ให้เท่ากับ x นะครับ ปีทาโกในส่วนของพีทาโกรัสก็บอกว่า x กำลัง2เนี่ยเท่ากับ รูท3นะครับยกกำลัง2บวกกับ1ยกกำลัง2ก็เท่ากับ3บวก1นะครับ x กำลัง2เท่ากับ3บวก1ก็คือ4ครับ x เดียวก็เท่ากับ2นะครับอันนี้ก็คือที่มานะครับว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับของสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับที่มีมุมเท่ากับ60องศามุมหนึ่งและ30องศามุมหนึ่งด้านตรงข้ามมุมฉากยาวๆเท่ากับ2ถ้าในส่วนมองในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ถ้าพี่ให้หาค่าไซน์30องศานะครับ ไซน์30องศานะครับเราก็มองที่มุม30องศาไซน์30องศาก็คือด้านตรงข้ามมุม30องศาก็คือ1นะครับ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ2นะครับไซน์30องศาก็คือ1ส่วน2นะครับ ถ้า cos 30องศานะครับ cos 30องศาก็คือด้านประชิดมุม30องศาส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก cos 30องศาก็ได้รูท3ส่วน2นะครับ แทน30องศานะครับแทน30องศาก็คือ ด้านตรงข้ามมุม30องศาส่วนด้านประชิดมุม30องศา ก็ได้เท่ากับ1ส่วน รูท3นะครับ ในทางตรงข้ามกันนะครับถ้าเป็นในส่วนของส่วนกลับนะครับ ส่วนกลับของไซน์ก็คือ โคเซกนะครับเพราะงั้นโคเซก30องศาก็เท่ากับ2นะครับ ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นะครับ sec 30องศาก็เท่ากับ2ส่วน รูท3นะครับ ส่วนกลับของ tan ก็คือ cot นะครับเพราะฉะนั้น cot 30องศา ก็เท่ากับ รูท3ในรูปสามเหลี่ยมนี้ถ้าพี่มองนะครับยึดในส่วนของมุม60องศาเป็นหลักบ้างนะครับมุม60องศาเป็นหลักพี่หาค่าไซน์นะครับ หาค่าไซน์ไซน์60องศา ก็เท่ากับนะครับแล้วก็มองที่มุม60องศาเป็นหลักนะครับไซน์60องศาก็คือด้านตรงข้ามมุม60องศาส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือไซน์60องศาได้ รูท3ส่วน2นะครับ cos 60องศานะครับก็คือด้านประชิดมุมนะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ1ส่วน2นะครับ แทนนะครับหาค่าแทน60องศานะครับ แทนก็คือด้านตรงข้ามมุมถูกไหมครับ ส่วนด้านประชิดมุมนะครับก็คือ รูท3นั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะครับถ้าส่วนกลับนะครับของมุม60องศา ส่วนกลับของไซน์ก็คือโคเซกนะครับ โคเซก60องศาก็มีค่าเท่ากับ2ส่วน รูท3นะครับ บทกลับส่วนกลับของ cos 60 องศาก็คือ sec 60 องศานะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ส่วนกลับของ tan 60 องศาก็คือ cot 60 องศานะครับ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน root 3น้องๆจะสังเกตเห็นว่านะครับไซน์30 องศาเท่ากับ1ส่วน2นะครับ จะมีค่าเท่ากับ cos 60 องศาใช่ไหมครับ cos 60 องศามีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ ไซน์นะครับไซน์60 องศามีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2จะมีค่าเท่ากับ cos 30 องศา ซึ่งเท่ากับ root 3ส่วน2นี่ก็เป็นลักษณะทริคการจำนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ถ้าพี่กำหนดนะครับให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งแล้วกำหนดให้มุมตรงนี้นะครับ เท่ากับ 53 องศานะครับ น้องๆก็จะรู้ทันทีว่ามุมที่เหลือตรง มุมด้านนี้จะเท่ากับ 37 องศานะครับ เพราะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม จะต้องรวมกันครับ ได้เท่ากับ 180 องศา ถ้าแล้วพี่ให้นะครับด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ยาวเท่ากับ 4 นะครับ ด้านนี้ยาวเท่ากับ 3 นะครับ น้องๆก็จะรู้ทันทีนะครับว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ในส่วนของเลขชุดพีทาโกรัสด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับ 5 นะครับ คราวนี้ถ้าพี่ให้หาค่าไซน์นะครับ ไซน์37 องศานะครับไซน์37 องศาแล้วก็มองไปที่มุม 37 องศานะครับไซน์37 องศาเท่ากับด้านตรงข้ามมุม 37 องศา ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 3 ส่วน 5 นะครับ cos 37 องศา ก็จะได้เท่ากับนะครับ ด้านประชิดมุม 37 องศา ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็กลายเป็น 4 ส่วน 5 แทนนะครับ แทน 37 องศา ก็เท่ากับด้านตรงข้ามมุม 37 ส่วนด้านประชิดมุม 37 นั่นก็คือ3ส่วน 3 ส่วน 4 นะครับ คราวนี้เรามาลองเขียนในส่วนกลับนะครับ ส่วนกลับของ ไซน์นะก็คือโคเซกนะครับ เพราะงั้นโคเซก37 องศาก็เท่ากับ 5 ส่วน 3 นะครับ ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นะครับ sec 37 องศาก็เท่ากับ 5 ส่วน 4 ส่วนกลับของ tan นะครับก็คือ cot นะครับ cot 37 องศาก็เท่ากับ 4 ส่วน 3 ครับคราวนี้พี่ลองเปลี่ยนมานะครับ หามุม 53 องศาบ้างนะครับ ไซน์นะครับ ไซน์53 องศานะครับ เราก็มองที่มุม 53 องศาเป็นหลักนะครับไซน์53 องศาก็คือด้านตรงข้ามมุม 53 ถูกไหมครับ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็เท่ากับ 4 ส่วน 5 cos 53 องศานะครับ ก็เท่ากับด้านประชิดมุม 53 นะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเท่ากับ3ส่วน5แทนนะครับ แทน 53 องศา แทน 53 องศาก็คือด้านตรงข้ามมุมนะครับ 53 ส่วนด้านประชิดมุมก็คือเท่ากับ4ส่วน3ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าในส่วนกลับนะครับ ค่าในส่วนกลับเราก็จะได้ว่านะครับ โคเซก53 องศานะครับ ก็เท่ากับ5ส่วน4นะครับเซก53 องศานะครับเซกก็คือส่วนกลับของ cos นะครับ ก็ได้เท่ากับ5ส่วน3นะครับ แล้วก็ cot นะครับ cot คือส่วนกลับของ tan นะครับ cot 53 องศา ก็ได้เท่ากับ3ส่วน4นั่นเอง ดังนั้นเราสามารถมาเขียนค่ามุมต่างๆนะครับในตารางได้ดังนี้นะครับไซน์30 องศาเท่ากับ1ส่วน2ไซน์37 องศา3ส่วน5นะครับไซน์45 องศา1ส่วน รูท2นะครับไซน์53 องศา4ส่วน5ไซน์60 องศา รูท3ส่วน2นะครับเซก30 องศาเท่ากับ2นะครับ โคเซก30 องศาเท่ากับ2โคเซก37 องศาเท่ากับ5ส่วน3มันคือบทกลับของไซน์นะครับ ส่วนกลับของไซน์นะครับ โคเซก45 องศาเท่ากับรูท2นะครับ โคเซก53 องศาได้5ส่วน4โคเซก60 องศาได้2ส่วน รูท3คราวนี้ cos 30 องศาได้เท่ากับ รูท3ส่วน2นะครับ รูท3ส่วน2นะครับ cos 37 องศา4ส่วน5นะครับ cos 45 องศา1ส่วน รูท2 cos 53 องศา3ส่วน5 cos 60 องศา1ส่วน2เซกเป็นส่วนกลับของ cos นะครับเซก30 องศาก็ได้2ส่วนรูท3นะครับ เซก37 องศาได้5ส่วน4 5ส่วน4นะครับเซกนะครับ45 องศาได้รูท2นะครับเซก53 องศาได้5ส่วน3เซก60 องศาได้2นะครับ แทน30 องศาได้1ส่วนรูท3นะครับ แทน37 องศา3ส่วน4แทน45 องศาเท่ากับ1แทน53 องศา4ส่วน3นะครับ แทน60 องศา รูท3 cot เป็นส่วนกลับของ tan cot 30 องศาได้ รูท3นะครับ ส่วนกลับ cot 37 องศาได้4ส่วน3นะครับ cot 45 องศาได้1นะครับ cot 53 องศาได้3ส่วน4แล้วก็ cot 60 องศาได้1ส่วน รูท3นี่ก็เป็นค่าพื้นฐานที่น้องๆจะต้องฝึกในการจำให้ได้นะครับ